มาดูวิธีการอายัดบัตรนะครับ หรือว่ายกเลิกบัตร ATM ว่าเขาทำกันอย่างไรเราจะมาทำผ่านแอปให้ดูนะครับ เพราะว่า ปัจจุบันเนี้ย ไม่ค่อยได้มีใครคือคนก็ไม่นิยมใช้บัตร ATM กันแล้ว เนื่องจากมีค่าใช้จ่ายรายปีบางทีก็ร้อยกว่า สองร้อย สามร้อย ห้าร้อย แล้วแต่โปรโมชั่นของเขาครับ เพราะบางคนก็มีประกัน เหมือนถูกพนักงานธนาคารให้ทำประกันไปด้วยนะครับ ก็มาดูวิธีการว่าสมมุติเรามีบัตรอยู่แล้วเนี่ยเราอยากจะยกเลิกเราจะไม่ใช้แล้วเนี่ย มันทำยังไงนะครับทำผ่านแอปพลิเคชันได้เลย ในที่นี้มันเป็นบัตรธนาคารกสิกรใช่ไหมครับอ่ามาดูกันเราจะทำการยกเลิกบัตรใบนี้ครับหรืออายัดบัตรใบนี้ไปเลยนะครับ เราจะไม่ใช้ละเพื่อที่เราไม่อยากจะเสียค่าธรรมเนียมมัน นะครับ วิธีการก็มาดูอ่ามาดูกัน ขั้นแรกเลยเนี่ยก็ให้เราเข้าไปที่แอป k plus แอป k plus นะครับอ่าใครดูนะครับ เข้าแอป k plus อ้าวลืมไปเดี๋ยวขอโทษเปิด Airplane Mode อยู่ แป๊บนึงนะครับ เข้าที่แอป k plus อ่าเข้าที่แอป k plus นะครับ อ้าวเดี๋ยวนะมันเข้า Airplane Mode อยู่ เข้าที่แอป k plus เสร็จ ขอโทษทีเมื่อกี้มันอยู่ใน Airplane Mode นะครับ ตอนนี้ก็มาเข้าแอป k plus กันอ่าเสร็จแล้วเราก็ทำยังไงครับก็ ล็อกอินเข้าไปในหน้าจอในในแอปพลิเคชันของเราครับก็ล็อกอินเข้าไป นะครับล็อกอินเข้าไปเสร็จปุ๊บทำยังไงครับ ล็อกอินเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับก็ให้เรามาดูที่ตรงนี้ครับที่ ตรงนี้เลยตรงนี้เห็นไหมครับเป็นรูปฟันเฟืองไหมเราจะยกเลิกบัตรใบนี้นะครับ เราจะยกเลิกหรืออายัดละ เราจะไม่ใช้มันละเพราะเราไม่อยากเสียค่าบริการรายปีเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันก็มีการ อะไรมีการ กดบัตร ATM มาโดยไม่ใช้บัตรนะเนาะเอ้ยกดเงินโดยไม่ใช้บัตรนะครับก็มาดูวิธีการยกเลิกบัตรใบนี้กัน เราก็จิ้มไปที่ฟันเฟืองตรงนี้ครับ จิ้มไปเสร็จแล้วอันนี้ทุกคนก็มาดูเห็นไหมครับเมนูมันก็อยู่แค่ตรงนี้เองครับเห็นไหมครับที่เขียนว่าอายัดบัตรเห็นไหม บัตรใบนี้ครับมันก็ผูกติดกับธนาคารนี้อยู่เนาะอ่าก็จิ้มไปที่อายัดบัตร อายัดบัตรเห็นไหมครับมันก็จะมีบอกว่าชื่อบัตรของนายคนนี้เลขที่นี้เห็นไหมครับเลขที่เนี้ย เห็นไหมครับเลขที่เนี้ยบัตรของนายคนนี้เห็นไหมครับ เขาบอกว่าหากคุณทำการอายัดบัตรหมายเลขนี้ก็คือบัตรใบนี้ครับ คุณจะไม่สามารถไม่เพี้ยนเลย <laughs> คุณจะไม่สามารถทำรายการผ่านบัตรนี้ได้โดยคุณจะ ได้รับค่าธรรมเนียมรายปีคืนตามสัดส่วนระยะเวลาคงเหลือเพื่อเข้าบัญชีภายในสองวันเห็นไหมครับก็คือหมายถึงว่าพอคุณอายัดมันแล้วเนี่ย คุณก็จะได้ค่าธรรมเนียมของบัตรคืนเช่นบัตรใบเนี้ยมี ค่าธรรมเนียมอยู่ปีละสี่ร้อยถ้าเราใช้ไปแล้วครึ่งปีเขาอาจจะคืนให้สองร้อยอย่างเงี้ยครับเห็นไหมครับนอกจากไม่เสียเงินแล้วยังได้เงินคืนอีกเห็นไหมครับนี่คือการอายัดบัตร หรือการยกเลิกบัตร ATM นะครับ สำหรับคนที่คิดว่าจะเลิกใช้บัตร ATM แล้วแล้วก็มากดหรือว่าใช้บริการผ่านอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวก็ใช้วิธีนี้ครับก็กดต่อไปเนาะก็กดต่อไป กดต่อไป แล้วเขาก็จะให้เรายืนยันนะครับ ว่าเราจะอายัดบัตรใบนี้จริงๆไหมเราก็ตอบยืนยัน ในที่นี้ผมไม่ยืนยันแล้วกันนะเพราะผมอายัดไปแล้วใบหนึ่งนะครับ ในที่นี้ผมไม่ยืนยันเนาะว่าผมจะอายัดอันนี้ แต่ให้ทุกคนยืนยันนะครับ ถ้าใครจะอายัดบัตรใบที่ตัวเองใช้นะครับ ก็กดยืนยันแล้วมันก็จะให้ใส่รหัส ก็เป็นการยกเลิกบัตรใบที่เราใช้นะครับ ตามเลขที่ดูเลขที่ให้ดีนะ บางคนมีสองใบสามใบหรือมีหนึ่งใบก็ตามนะครับ ดูให้ดีนะครับ เราก็จะได้เงินค่าธรรมเนียมบัตรคืนมา แล้วก็บัตรใบนี้ก็จะถูกยกเลิกไป แล้วก็จะไม่เสียค่าธรรมเนียมบัตรอีกเลย แล้วก็ไปกดเงินที่ตู้โดยไม่ใช้บัตรนะครับ ก็คือ บัตรใบนี้เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ปัจจุบันก็ไม่มีใคร ไม่ค่อยนิยมเนาะก็ยังมีก็ยังมีอยู่บ้างแต่หลายๆคนก็เริ่มไม่นิยมใช้บัตรแล้วนะครับอ้าวก็ขอจบการรีวิว การอายัดบัตรหรือยกเลิกบัตร ATM แล้วได้เงินค่าธรรมเนียมคืนด้วยนะครับ แล้วเราก็จะไม่เสียค่าธรรมเนียมการถือบัตรใบนี้อีกต่อไป นะครับ ขอจบการรีวิว แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ